สวัสดีจ้าพี่ๆจ๋า football วันนี้หนึ่งคู่ที่น้องหยิบยกมาฝากจาก bundesliga เยอรมันเวลาตีสองครึ่งนะคะมึนเซนกลัดบัคเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของไมนซ์ศูนย์ห้ามาค่ะมาดูฟอร์ม ห้า เกมย้อนหลังล่าสุดกันทั้งสองทีมก่อนเลยนะจ๊ะเจ้าบ้านชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง ทีมผู้มาเยือนชนะ สาม เสมอ หนึ่ง แพ้ หนึ่ง เช่นเดียวกันนะคะกลัดบัคต้องการ สาม แต้มในเกมนี้นะเพื่อไปลุ้นพื้นที่แชมเปี้ยนลีกแหละจ้ะพี่ๆแต่ยังไงก็ตามเกมเยือนพวกเขาเล่นได้ดีค่ะแต่นัดเหย้าดันกลับเก็บแต้มไม่ค่อยได้นะคะสองเกมหลังคว้าไปคะแนนเดียวเท่านั้นเองแถมเกมรับเจ้าถิ่นโดนแบนถึงสองเลยนะคะไม่ชั่วโมงนี้เก่งมากเลยนะคะชนะสามเกมติดขึ้นไปรั้งที่สี่มีลุ้นแซงแฟรงก์เฟิร์ตขึ้นที่สามได้หากชนะในเกมนี้นะคะแต่สถิติการเจอกันสามเกมหลังเนี่ยก็กินกันไม่ลงแล้วค่ะพี่ๆค่ะคู่นี้บอลสามหน้าน้องมองว่าเสมอกลัดบัคดีกว่าละค่ะอย่างน้อยๆพวกเขาก็ได้ลงเล่นต่อหน้าแฟนๆคงมีลูกฮึดที่จะเอาเบียดชนะมาได้แน่นอนค่ะ สวัสดีจ้าพี่ๆจ๋า football วันนี้หนึ่งคู่ที่น้องหยิบยกมาฝากจากลีกเอิงฝรั่งเศสนะคะเวลาตีสองสี่สิบห้า ตูลูสเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของโมนาโกมาค่ะมาดูฟอร์ม ห้า เกมย้อนหลังล่าสุดกันทั้งสองทีมก่อนเลยนะคะเจ้าบ้านชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง ทีมผู้มาเยือนชนะ สอง เสมอ สอง แพ้ หนึ่ง เช่นเดียวกันค่ะตูลูสชนะสวยๆเลยนะคะสองเกมหลังโดยกดนัดละสี่ประตูแถมนัดนี้ยังได้เปรียบเสียงเชียร์เล่นในบ้านอีกต่างหากแต่อย่างไรก็ตามนะคะเทียบคุณภาพกันแล้วเนี่ยโมนาโกก็ยังดูเหลือกว่าละค่ะพี่ๆยิ่งตกรอบ ยู ซี แอล ไปแล้วเนี่ยต้องกลับมาโฟกัสลีกตัวเองค่อนข้างที่จริงจังมากขึ้นนะคะ นัดนี้ใส่เกินร้อยแบบไม่ต้องพะวงละจ้าด้วยขุนกำลังตัวรุกจี๊ดจ๊าดอย่างมิก้าบีเลตนะคะที่ยิงเป็นว่าเล่นเลยจังหวะปิดสกอร์ทำได้เฉียบคมและอยู่ทุกที่ถูกเวลาด้วยนะคะนัดนี้น่าจะไปเปิดเกมสู้ได้สนุกนะคะโมนาโกเกมลุกสวยงามนะคะมีโอกาสบุกชนะได้ไม่ยากนะจ๊ะพี่ๆสวัสดีจ้ะพี่ๆจ๋า football วันนี้หนึ่งคู่ที่น้องหยิบยกมาฝากจาก championship อังกฤษเวลาตีสามนะคะนอริชเปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของอ็อกซ์ฟอร์ดยูไนเต็ดมาค่ะมาดูฟอร์ม ห้า เกมย้อนหลังล่าสุดกันทั้งสองทีมก่อนเลยนะคะเจ้าบ้านชนะ หนึ่ง เสมอ สาม แพ้ หนึ่ง ทีมผู้มาเยือนชนะ หนึ่ง แพ้ สี่ นะคะนอริชเนี่ยมีเป้าหมายสำคัญคือการลุ้นพื้นที่เพลย์ออฟที่คะแนนไม่ถูกทิ้งห่างมากนะคะดังนั้นเกมในบ้านเนี่ยจึงคาดหวังชัยชนะอยู่แล้วเพราะพวกเขามีเกมเหย้าที่ไม่ธรรมดานะคะด้วยการคว้าชัยสามจากห้าเกมหลังยิ่งมาเจอคู่แข่งอย่างอ็อกซ์ฟอร์ดเนี่ยถือว่างานเบาละจ้ะพี่ๆฟอร์มตกอาการหนักอย่างแรงเลยยิ่งเข้าทางพวกเขาละค่ะน่าจะไล่บี้ได้แบบไม่ยากเย็นนะจ๊ะคาดว่ามีโอกาสที่ทีมเยือนจะกลับบ้านมือเปล่าสูงละค่ะพี่ๆฉะนั้นไม่แปลกใจเลยที่จะขอเทไปเจ้าบ้านนอริชละค่ะ